ไม่เหลือมีบักสองสาวบ่ เอามาเอามา อืม ตับหวาน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอีกอย่างเช่นเคยเมื่อนี้อยู่กับช่องเสียงหน่อยพี่น้อง ผู้ใดเขามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวเสียงในเด้อพี่น้อง เมื่อนี้บ่าวเสียงได้เนื้อ มาเนื้อสดๆพี่น้อง นี่โลหนึ่งพี่น้อง อุ้ย เอาเดี๋ยวบ่าวเสียงจุให้เบิ่งก่อนจะออกไปกินเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเสียงจุให้เบิ่งครับ อืม ไป แก้วขมๆอำลำพี่น้อง ขาดอย่างเดียวนี่เดียวนี่บักสองเศร้า เพื่อเหลือมีบักสองเศร้าบ่ เอามาเอามา มีบักสองเศร้าเลยพี่น้อง เดี๋ยว
อ่า
โอ้ยเนื้อดีๆเลยพี่น้อง
เขียงมานำ
อาด เอา แล้วพอยีผุยเบิ่ง นี่คุณพ่อเฮานะครับ
มึง
พอยีผุยอ้าว
กิน
จูให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง อุ้ยล้วนแล้วเอ้ยมา อืมเป็นยังไง
อืม อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาบักสองเศร้ากัน
สองเท่ากับสี่สิบสองเนี่ยไม่ไหวไหมอ่ะ
เอียงก็ใส่แนวนี้เลย หาเกี่ยวมาเนี่ย
ผมก็กลายหนึ่งเอาโลเจ้า
อ่าเกี่ยว
ไปเลย
หวานแมนดีบ่
จะแม่นตัว
แป๊บพี่น้อง
แสบตัว
เอาแก่น้ำใส่ก่อนเนาะ
เดี๋ยว
อืม เอาได้ละบัน
ออกคำถามว่าแบบ
แต่คือเหงา
แก่พยาธิ เฮ้ยของแก่ตัวเลย
น้องลินกินหน่อยลูก
เอามาพี่น้องมาบัน
ในเป็น
เอาใส่ข้าวก่อน
เดี๋ยวเสีย
อืม มาแล้ว
ของแม่จ๋าอ่ะกินหน่อยลูกกินใส่ปาก
ตัวซุปก็มี
แม่มีไข่ด้วย
ของแม่อ่ะน้องลินกินเลยกินตักใส่ปาก
อืม
อีหยังพักคือบ่มี
นี่ดิ ผักมีทำอีกดิ
ใบพะอีเลิศกับโบเก็บมา
อืม แม่นอยู่
บ่เก็บเลยขอขี้ค่ะ
มาเลยครับ
มึง กูพักเลยครับ
ยางเป็นวินอะ
เอาไปดูที่นั่ง
อืมเดี๋ยวสิลวกให้
อืม
ตัวนี้ก็เอิ้นอิหยังบ่
สามสิบกีบ
นี่พี่น้องสามสิบกีบ
โอ้ยปลาขี้ริ้ว
พากิริวบ่ นี่พี่น้องพากิริวพากิริว พากิริวห่อทอง เป็นไหนเจียวเอ่ยจะชิมมั้ง อิหยังคือใส่แนวน่ะ
ก็ใส่
มันบ่เหี่ยใช่บ่ อ๋อ
ไปดูที่ ก่อน
อืม
เอาเครื่องไปลวก น้ำแป๊บ
กายมือกล่องมือกินเขา อืมเดี๋ยว
ลินกินไหม
เดี๋ยวแบบจ้องสาวเขาเขาท่าเลยบัด
ของทางบ่บา
อืม
เหนื่อยแล้วแบบสุด
แม่น ก้อยดีแห้งเนาะ
มันเสาร์
กินไหม มาถ้าไม่กินเอาเก็บมา
ผู้ใดบ่จูบ่าวเสียงจูเอง
มันคนไม่ได้
<laughs> ก็บุยบุย
ไปลวกน้ำ
ไปลูกโป่งไปใส่ใส่น้ำ
เอาเกี๊ยงมาทำเนี่ย
อืม
ลูกโป่งไปใส่
อืม เนี่ยเด้อเอามาใส่วะ
ไม่ไหว
มึงมาหรอ
เดี๋ยวเราแบบสด
ไม่กันก็ไปมึงไว้นั่น ก็ได้แก้
ร้อยกูนั่งกินอยู่หันจน
บ่
จนอิ่ม
โอ้ย
แล้วอันนี้ก่อน
ท่านไปเสือไอ้มองหันน้ำได้ ไปล็อกเด็กนึง
คุยก็ได้แก้อยู่
โอ้ย
บอกเจ้า
เราบ่
บ่
กลุ่มนี่เนาะ
เขากลุ่มนะ
อืม
เราเวิร์ดที่นะ
เอาผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับเป็นถนน อุบลศรีสะเกษเนาะพ่อเนาะ
อืมอืม
อย่าลืมแวะเลยครับต้องข้าม โลตัสพี่น้อง ร้านขายเนื้อ
ค้าง
โลละจักบาท
โลตัสเป็นไง
ทำหรอ
โลละสามร้อยพี่น้องแต่ว่า ค่าเราก็กักหนึ่งละเศร้าบาท <laughs> เอาโลละสองร้อยแปดสิบ
อืม
<laughs> เด็กแก่พอโอ้ยดี
เดี๋ยวจูพร้อมนะเราเฮ็ดแบบนั้น
แม่นดีแห้ง
ต้องหั่นเนื้อสันนี่
ร้านนี้ดีแห้งพี่น้อง
นอกหั่นให้เจ้ากันนะ
อืม
นะผมไปลวกไป
ร้อยบาท
กูว่าเอาเตาแก๊สมาพี่ ลวกมากิน
เออต้มน้ำไหมมันก็ไปเปียก
เอาพี่น้อง
แม่น
ยกเนื้อยกอันนี้เตาแก๊สมาล้วน
ผ่านไปร่วมกัน
โอ้บรรยากาศดีเนาะเฮียมื้อเช้า
อืม
เอาล้วนข้างหลังสิ
เนื้อเนื้ออัน
เอาก็จะล้วนน้ำพี่น้อง
อืม
จะมาเกี่ยวแมวเมื่อกี้เลย
ผู้เพิ่นบ่มาจุก็มี เอาก็ล้วน ล้วนจุ
ตัวแล้วแล้วก็เลย
แต่ว่าตัว
มันบางๆไม่พอ
เอาตับบานไปจุกัน เตรียมตัวตั้งแต่เช้าๆบ่ทันออกไปอยู่ นี่พี่น้อง ที่สำนึงนี่นะ พอทำนี่ กำลังพอดี โอ้ยตอนปุ๋ยปุ๋ย <laughs> เอาเฮ็ดบานนี่จูเรียนกิน เรียนแม่น้ำพี่น้อง
เรื่องแค่นี้
อืม
อันนี้กินเขาด้วย
เราใส่บักนาว
ตับหวานพี่น้อง ตับหวาน โอ้
แบบนี้
เป้เป้ เขาบอกลูกโป่ง
ยืนจับไก่หน่อย
อืม หมูหวานไหมหมูหวานหมูกิน
เขามันหัวมันกินเลยล่ะ
อืมอืมอืม
อุ้ย <laughs> ตกใจหมด
เป่าจนปากโป่งเลย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ปู
หาลูกใหม่
กาลูกโป่ง เป่าไม่ได้ เป่าไม่ได้
เมืองเสร็จแล้วมั้งเดี๋ยวเขาไปเฮ็ดอัน ซอยจุขายอ่ะ
ต้น
อ่ะ
เนี่ย
เนื้ออันสด
เนื้อสั้นดีเนื้อสั้นดี
เหนือเขา
เขาไปเฮ็ด
จ้าเอ๋
อีโป้งหลังมันเปิด
อยู่อยู่อยู่ใส่กูเลย
อืม
นครนายก
ไม่ได้ มันซอยบาง
เนื้อเราพลอยดีแฮะเบิ่งพี่น้องล้วน
เออ
เออ
กินตะวันนี่
กินแล้วเนาะ
อ้วนกินไหมอ้วน
ตัวเปิดญี่ปุ่นมันมันไอ้อีลาลาวบ่อีลูลู
อ้าวอ้วน อีดตรงล่าง
นั่นนะ
เราเปิดผู้เดียว
อูไม่เป่าแล้ว
เอาไม่หรอกนะมันจะ
เหม็น
กลับอีกเนี่ย
เหม็นเพราะ เด้งเด้ง
อ้าวพี่น้องวันนี้ก็ขออนุญาต
อืม
ไปกินข้าวก็เด้อพี่น้องเด้อสิอิ่มแล้วล่ะ
แซ่บแห้ง
แซ่บหลายเนาะผู้เห็นเหลือเนาะ
โอ้ยล่างบ่ล่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเสียงหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยแซ่
กินแล้วบ่เฮา
อ๋อมามามาอ่ะ
มามามา